สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มารีวิว Moning Sleep รุ่น
ที่นอน
Risk ขนาด ห้า ฟุตหนา หก นิ้วนะเพื่อนๆ
Moning Sleep เป็นที่นอน เมมโมรีโฟม ให้สัมผัสนุ่ม ตัวที่นอนจะมีอยู่ สี่ ชั้นนะครับเพื่อนๆ ชั้นที่ หนึ่ง จะเป็นชั้นที่ปูด้วยผ้าระบายอากาศอย่างดี ชั้นที่ สอง จะเป็นชั้น Cool Gel Memory Foam ทำให้รู้สึกเย็นสบาย ชั้นที่ สาม จะเป็นชั้นที่หุ้มด้วยโฟมผสม charcoal ลดกลิ่นอับได้ดีและยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย ชั้นบนสุดจะหุ้มด้วยผ้าที่ถักทอมาอย่างดีหาให้สัมผัสที่นุ่มสบาย ม้วนมาเป็นสูญญากาศแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่ามาเป็นกล่องพอแกะออกมามันจะคลายตัวจนฟูเต็มเตียงได้เอง ใครมองหาที่นอนดีๆ ของดีขนาดนี้เทียบกับที่นอนราคาแพงๆได้สบายให้ความสัมผัสแบบโรงแรม ห้า ดาว แนะนำแบรนด์นี้เลย ติดตั้งเองได้ง่ายแค่แกะกางและมันก็จะฟูเต็มเตียงแถมความหนาถึง หก นิ้วเลยนะครับเพื่อนๆ จิ้มที่ตะกร้าเลย